หญิงมหาเศรษฐีใจดีแค่ซื้อข้าวให้เด็กขอทานข้างถนน แต่กลับต้องเจอความจริงที่ทำให้โลกทั้งใบพังทลาย เด็กคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือลูกสาวแท้ๆที่หายไปนานหลายปี เบื้องหลังการพลัดพรากเต็มไปด้วยความลับดำมืด การทรยศที่ไม่คาดคิด และความรักของแม่ที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงลูกกลับคืนมา เรื่องราวนี้จะทำให้คุณทั้งช็อกทั้งสะเทือนใจ และอบอุ่นไปพร้อมกัน คุณพร้อมหรือยังที่จะค้นหาความจริงทั้งหมด ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ค่ำวันหนึ่งถนนใหญ่เต็มไปด้วยแสงไฟนีออนวับวาว เสียงรถยนต์ดังไม่ขาดสาย กลิ่นควันไอเสียปะปนกับกลิ่นอาหารริมทาง มหาเศรษฐีหญิงร่างสูงสวมชุดสูทหรูราคาแพงจับตา เธอเดินออกจากร้านอาหารหรูด้วยท่าทีมั่นใจ แต่หัวใจกลับรู้สึกว่างเปล่าและเหนื่อยล้า ขณะกำลังจะขึ้นรถหรู สายตาเธอก็สะดุดกับเงาร่างเล็กๆนั่งข้างถังขยะ เด็กผู้หญิงผมยุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดเก่า ดวงตาเต็มไปด้วยความหิวโหย เสียงเล็กแผ่วเบาเอ่ยขึ้น คุณป้าหนูขอข้าวกินหน่อยได้ไหมคะ หัวใจของมหาเศรษฐีสั่นไหว มือที่ถือกระเป๋าหนังแทบสั่น เธอไม่เคยหยุดมองใครแบบนี้มาก่อน เธอหันไปซื้อข้าวกล่องจากร้านริมทาง กลิ่นข้าวสวยร้อนๆผสมกับกลิ่นแกงจืดหอมกรุ่น เธอยื่นให้เด็กคนนั้นอย่างไม่ลังเล เด็กหญิงยกมือไหว้ขอบคุณด้วยรอยยิ้มอ่อนแรง ทันใดนั้นดวงตากลมโตที่เงยขึ้นสบตา ทำให้มหาเศรษฐีเหมือนถูกฟ้าผ่า ความรู้สึกบางอย่างแล่นผ่าน ใบหน้าที่หม่นหมองนั้นกลับคล้ายกับใครบางคน แก้มเล็กๆดวงตากลมใสรอยยิ้มเหมือนฝันร้ายที่คุ้นเคย เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เธอไม่อาจละสายตาไปได้แม้เสี้ยววินาที เธอกระซิบเสียงแผ่วราวกับพูดกับตัวเอง นี่มัน ลูกสาวของฉัน มหาเศรษฐีหญิงยืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เสียงรถรอบข้างยังคงดังระงม แต่สำหรับเธอเวลาราวกับหยุดหมุน เธอก้าวช้าๆเข้าไปหาเด็กหญิง มือสั่นเทาค่อยๆเอื้อมออกไป ปลายนิ้วสัมผัสแก้มเล็กๆที่เปื้อนฝุ่นและน้ำตา เด็กหญิงหันมามองด้วยความงุนงง แววตาสะอาดบริสุทธิ์ไร้เดียงสา แต่กลับซ่อนความเศร้าไว้ลึกๆ เหมือนเด็กที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาเกินวัย มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนร่างกายทรุดลง ความทรงจำเก่าพุ่งกลับเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง เสียงร้องไห้ของทารกเมื่อหลายปีก่อน คืนวันที่ฝนตกหนัก คืนที่เธอต้องสูญเสียลูกสาวไปอย่างไร้ร่องรอย เธอกัดริมฝีปากแน่น หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆ ลูก ใช่หนูจริงๆหรือเปล่า เสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมา เด็กหญิงหยุดกินข้าว คิ้วเล็กๆขมวดแน่น คุณป้า ทำไมมองหนูแบบนั้นคะ มหาเศรษฐีแทบทรุดลงตรงหน้า เธอโอบกอดร่างเล็กทันที กลิ่นเหงื่อและฝุ่นคลุ้งขึ้นมาเต็มจมูก แต่สำหรับเธอกลับเป็นกลิ่นที่อบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด หัวใจเธอเต้นรัว เสียงสะอื้นหลุดออกมาท่ามกลางความวุ่นวายของถนน แม่ตามหาหนูมานานเหลือเกิน แม่ไม่เคยลืม เด็กหญิงนิ่งไป มือเล็กๆสั่นระริกอยู่ในอ้อมกอด สายตาสับสนและเต็มไปด้วยคำถาม แต่ดวงตาก็เริ่มสั่นไหวเหมือนจะร้องไห้ตาม มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความหนาวเย็นของร่างเล็ก ความผอมบางที่บอกเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตอันโหดร้าย ทุกเส้นเลือดในร่างกายเธอราวกับเต้นแรงด้วยความเจ็บปวด หนูชื่ออะไร บอกแม่ที เสียงเธอพร่าแตกแทบจะขาดหายไปกับเสียงรถที่วิ่งผ่าน เด็กหญิงก้มหน้า เสียงเล็กเอ่ยเบาๆ ชื่อที่เปล่งออกมานั้น คือชื่อเดียวกับที่เธอเคยเรียกลูกสาวเมื่อหลายปีก่อน ร่างกายมหาเศรษฐีแข็งทื่อ เหมือนฟ้าแลบผ่ากลางใจ เธอหายใจติดขัดมืออดแน่นยิ่งกว่าเดิม น้ำตาไหลพรากอย่างหยุดไม่ได้ เสียงร้องไห้สะท้อนก้องอยู่ในอก หัวใจถูกทุบจนแตกเป็นเสี่ยงๆ เพราะความจริงตรงหน้าคือความปาฏิหาริย์และความทรมานในเวลาเดียวกัน มหาเศรษฐียังคงกอดร่างเล็กไว้แน่น เสียงสะอื้นดังขาดห่วง ริมฝีปากสั่นระริกด้วยความตกใจและปิติผสมกัน คนรอบข้างเริ่มหันมามองแต่เธอไม่สนใจ ดวงตาเด็กหญิงเต็มไปด้วยความลังเล เธอค่อยๆดันตัวออกเล็กน้อย ใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นทำให้รอยยิ้มดูเศร้า คุณป้า หนูไม่เคยมีแม่หนูอยู่กับคนแปลกหน้ามาตลอด คำพูดนั้นทิ่มแทงหัวใจมหาเศรษฐีเหมือนคมมีด เธอสูดลมหายใจแรงจนเจ็บหน้าอก ความทรงจำเก่าถูกเปิดออกอีกครั้ง คืนที่เธอประสบอุบัติเหตุ คืนที่เสียงทานกล้องแหลมเลือนหายไปท่ามกลางความโกลาหลใครบอกหนูว่าไม่มีแม่ น้ำเสียงเธอหนักแน่นแม้เต็มไปด้วยน้ำตา มือใหญ่ลูบศีรษะเล็กเบาๆ แม่อยู่ตรงนี้แม่ไม่เคยจากหนูไปไหนเลย เด็กหญิงส่ายหัวแรงๆ ดวงตาสั่นระริกด้วยความกลัว ไม่จริง ผู้หญิงคนนั้นเคยบอกหนูว่าแม่หนูไม่ต้องการหนูแม่หนูทิ้งหนูไปตั้งแต่เกิด เสียงรอบตัวเหมือนหายไปชั่วขณะ มหาเศรษฐีหูอื้อจนได้ยินแต่เสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง ภาพผู้หญิงลึกลับที่เคยเป็นพี่เลี้ยงลูกผุดขึ้นมาในหัว คนที่เธอไว้ใจคนที่หายตัวไปพร้อมกับลูกสาวเมื่อหลายปีก่อน ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นทีละน้อย เธอขบฟันแน่น ฝ่ามือกำจนเล็บจิกเข้ากับผิวหนัง เธอเป็นคนเอาหนูไปใช่ไหม เสียงแผ่วสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงโกรธแค้น เด็กหญิงกระพริบตาน้ำตาไหลพราก เธอส่ายหน้าแรงๆอีกครั้ง หนูไม่รู้ หนูแค่จำได้ว่าโดนบังคับให้ขอทานทุกวันถ้าได้เงินน้อย ก็จะถูกตีหนูไม่เคยรู้เลยว่าหนูมาจากไหน มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนเลือดในกายเดือดพล่าน ความโกรธความเสียใจและความรักปะทุขึ้นพร้อมกัน เธอก้มลงจ้องตาเด็กหญิงตรงหน้า แววตานั้นคือภาพสะท้อนของเธอเอง ทั้งความอบอุ่นทั้งความทุกข์ที่สะสม เธอจับมือเล็กแน่นจนสั่น แม่สาบาน ว่าต่อจากนี้จะไม่มีใครทำร้ายหนูได้อีก เสียงแตรรถดังขึ้นรอบๆ ผู้คนเดินผ่านอย่างเร่งรีบ แต่ในโลกของมหาเศรษฐีและเด็กหญิง มีเพียงความจริงที่เปิดเผยออกมา ความจริงที่ทั้งงดงามและเจ็บปวด เด็กหญิงค่อยๆยกมือเล็กแตะใบหน้าของเธอ สัมผัสนั้นอ่อนโยนและสั่นไหว เสียงเล็กเอ่ยเบาเหมือนจะกลัวคำตอบ คุณป้า ถ้าหนูเป็นลูกของคุณจริงๆ ทำไมหนูถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ มหาเศรษฐีเหมือนถูกฟันลึกลงกลางใจ เธอไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะความจริงโหดร้ายเกินกว่าคำพูดใดจะลบล้าง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด หัวใจเธอแตกสลายแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เพราะในอ้อมกอดนี้ คือเลือดเนื้อและหัวใจของเธอที่เฝ้าตามหามาตลอดหลายปี มหาเศรษฐียังคงยืนกอดร่างเล็กไว้ท่ามกลางเสียงจอแจของถนน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความจริงตรงหน้ามันหนักหน่วงจนเธอแทบหายใจไม่ออก มือที่สั่นเทายังคงจับแขนเล็กแน่น เหมือนกลัวว่าหากเธอเผลอเพียงเสี้ยววินาที เด็กคนนี้จะหายไปจากสายตาอีกครั้ง เธอก้มลงกระซิบเสียงสั่นพร่า ไปกับแม่นะลูก แม่จะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายหนูอีก เด็กหญิงเงยหน้ามองด้วยสายตาลังเล แววตาฉายชัดทั้งความหวาดกลัวและความสับสน ริมฝีปากเล็กเม้มแน่นก่อนเสียงเบาๆเอ่ยออกมา แล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นมาตาหา หนูจะโดนทำโทษอีกหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนมีดกรีดกลางหัวใจมหาเศรษฐี เธอกำมือแน่นดวงตาแดงก่ำ ไม่มีใครทำอะไรหนูได้อีกแล้วแม่สัญญา เธอพาเด็กหญิงขึ้นรถหรู เบาะนุ่มเย็นต่างจากฟุตบาทสกปรกที่เด็กเคยนั่ง กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆในรถผสมกับกลิ่นข้าวที่ยังคงอยู่ในมือเด็ก บรรยากาศเต็มไปด้วยความแปลกแยกและความอึดอัด รถแล่นผ่านแสงไฟเมืองใหญ่ เสียงดนตรีคลอเบาๆจากวิทยุไม่อาจกลบความเงียบในรถได้ เด็กหญิงนั่งกอดกล่องข้าวแน่น สายตายังคงจับจ้องออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับกำลังมองหาเส้นทางหลบหนี มหาเศรษฐีเหลือบมองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่มองเธอยิ่งแน่ใจ ทุกเสี้ยวใบหน้าทุกแววตา คือเลือดเนื้อเชื้อเคยของเธอที่หายไปนาน จนเมื่อรถขับมาถึงคฤหาสน์ใหญ่ ประตูเหล็กสูงเปิดออกด้วยเสียงครืดหนักแน่น ไฟสว่างส่องไปทั่วสวนสวยและบันไดหินอ่อนขาวสะอาด เด็กหญิงเบิกตากว้าง ภาพตึกสูงหรูหราตรงหน้าคือสิ่งที่เธอไม่เคยเห็น ริมฝีปากเล็กสั่นเครือ ที่นี่ ที่หนูต้องอยู่เหรอคะ มหาเศรษฐีจับมือเล็กๆขึ้นมากุมแน่น ใช่ที่นี่คือบ้านของหนู และหนูคือเจ้าของตัวจริง แต่เมื่อก้าวเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ความเงียบเย็นก็ปกคลุม เสียงฝีเท้าของแม่บ้านและบอดี้การ์ดดังสะท้อนกับพื้นหินอ่อน ทุกสายตาหันมามองเด็กหญิงด้วยความตกใจและสงสัย บางคนกระซิบกันเบาๆ บางคนมองด้วยสายตาไม่เชื่อว่าเด็กสกปรกที่ดูเหมือนขอทาน จะกลายมาเป็นคุณหนูของบ้านนี้ มหาเศรษฐีหันไปสบตาเด็กหญิง ยิ้มทั้งน้ำตา แต่ในใจกลับสั่นระรัว เพราะเธอรู้ดี การพาลูกสาวกลับมา ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริงอันมืดดำที่จะถูกเปิดเผย และความจริงนั้นอาจเกี่ยวพันกับใครบางคนในบ้านหลังนี้ ใครบางคนที่เธอเคยไว้ใจที่สุด เสียงรองเท้าส้นสูงของมหาเศรษฐีดังสะท้อนก้องไปทั่วโถงหินอ่อน มือเธอยังกุมมือน้อยๆไว้แน่นไม่ปล่อย ทุกสายตาของคนรับใช้ในบ้านจับจ้อง ความสงสัยและความตกใจแผ่ซ่านไปทั่วบรรยากาศ แม่บ้านสูงวัยที่อยู่กับบ้านมานาน เดินเข้ามาเงียบๆก่อนก้มศีรษะ แต่สายตาเหลือบมองเด็กหญิงด้วยแววแปลกประหลาด เหมือนรู้จัก เหมือนเคยเห็นมาก่อน มหาเศรษฐีสังเกตได้ทันที หัวใจเธอกระตุกแรง เสียงสั่นถามออกไป คุณเคยเห็นเด็กคนนี้มาก่อนหรือเปล่า แม่บ้านชะงัก ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนอยากตอบแต่ก็กลืนคำพูดลงไป เธอรีบก้มหน้าลงต่ำ ไม่เคยค่ะคุณผู้หญิง ไม่เคยเลยจริงๆ คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งอึมครึม เด็กหญิงบีบมือเธอแน่นขึ้น ดวงตากลมโตสั่นระริกเต็มไปด้วยความกลัว มหาเศรษฐีตัดสินใจพาลูกสาวขึ้นไปยังห้องชั้นบน ห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเตรียมไว้ให้เด็กนอนเมื่อยังเป็นทารก ห้องที่ถูกปิดเงียบมานานหลายปี ทันทีที่ประตูถูกเปิดออกกลิ่นเก่าที่แฝงด้วยความทรงจำก็ลอยมา ผ้าม่านสีขาวซีดเหมือนถูกทิ้งร้าง ของเล่นเด็กยังคงวางอยู่บนชั้น ตุ๊กตาหมีเก่าๆที่เธอเคยซื้อให้ยังนั่งอยู่ตรงมุม มหาเศรษฐีแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เด็กหญิงเดินเข้าไปช้าๆ มือเล็กแตะตุ๊กตาหมีที่เต็มไปด้วยฝุ่น แววตาแปลกไปราวกับความทรงจำบางอย่างกำลังตื่นขึ้น หนู เหมือนเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อน เสียงเธอแผ่วสั่น มหาเศรษฐีโอบกอดลูกอีกครั้ง หัวใจปั่นป่วนรุนแรง เธอรู้แล้วว่าความจริงถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ และคนที่ปิดบังมัน อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด ทันใดนั้นเสียงประตูห้องถูกผลักเปิดแรง ชายวัยกลางคนก้าวเข้ามา ใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยอำนาจ เขาคือสามีของเธอและเป็นบิดาของเด็กหญิง สายตาของเขาจ้องมาที่ร่างเล็กทันที แววตานั้นไม่ใช่แค่ตกใจ แต่แฝงด้วยความหวาดหวั่น ริมฝีปากเม้มแน่นก่อนคำพูดหนักแน่นจะหลุดออกมา เธอไปเจอเด็กคนนี้ที่ไหน มหาเศรษฐีจ้องตาสามี เสียงเต็มไปด้วยแรงสะท้อนอารมณ์ นี่คือ ลูกสาวของเรา ห้องทั้งห้องเงียบกริบ แต่เพียงเสี้ยววินาทีแววตาของเขาเปลี่ยนไป จากความตกใจกลายเป็นความตื่นตระหนก เหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่างที่ถูกเปิดโปง หัวใจมหาเศรษฐีเต้นแรง ความรู้สึกบางอย่างบอกเธอทันที ว่าเขารู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของลูกเมื่อหลายปีก่อน มหาเศรษฐีหญิงยืนขวางหน้าลูกสาวไว้ แววตาคมกริบจ้องสามีไม่กระพริบ เสียงลมหายใจเธอถี่รัว บรรยากาศในห้องเหมือนถูกกดทับด้วยแรงที่มองไม่เห็น เด็กหญิงกอดตุ๊กตาหมีแน่น ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอมองสลับไปมาระหว่างผู้ชายแปลกหน้าที่บอกว่าเป็นพ่อ กับหญิงที่เพิ่งกอดเธอแน่นเหมือนจะไม่ยอมปล่อย คุณหมายความว่ายังไง เสียงชายคนนั้นดังทุ้มแต่สั่นเล็กน้อย ลูกสาวของเราหายไปตั้งแต่หลายปีก่อน คุณเอาเด็กข้างถนนมาพูดแบบนี้ได้ยังไง คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางใจ มหาเศรษฐีขบฟันแน่น เสียงแหบพร่าพุ่งออกมาอย่างโกรธจัด ฉันไม่เคยลืมหน้าลูก ทุกวันฉันอยู่กับความทรงจำทุกคืนฉันตื่นจากฝันร้ายที่ได้ยินเสียงเธอร้องไห้ ชายคนนั้นก้าวถอยไปก้าวหนึ่ง แววตาเลี่ยงหนีไปทางอื่น เขายกมือขึ้นลูบคอเหมือนอึดอัด เธอกำลังคิดไปเอง แต่เด็กหญิงที่นั่งเงียบมาตลอดกลับเอ่ยขึ้น เสียงเล็กสั่นสะท้าน หนูจำได้ว่ามีใครบางคนเคยอุ้มหนูออกมาจากบ้านที่ใหญ่แบบนี้ หนูจำได้ว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันดังมากแล้วหนูก็ถูกพาไปในความมืด ห้องทั้งห้องเงียบสนิท มหาเศรษฐีหันขวับมามองสามีทันที ดวงตาเธอเบิกกว้างเต็มไปด้วยแรงโกรธและความหวาดกลัว คุณรู้อะไรใช่ไหม ชายคนนั้นไม่ตอบ เหงื่อซึมที่หน้าผากเริ่มไหล สายตาของเขาเลื่อนไปทางแม่บ้านที่ยืนก้มหน้าอยู่หน้าประตู แม่บ้านคนนั้นตัวสั่นเล็กน้อยเหมือนพยายามหลบสายตา มหาเศรษฐีจับได้ในเสี้ยววินาที เสียงเธอสั่นด้วยความเกรี้ยวกราด พวกคุณปิดบังฉันมาตลอด ลูกของฉันถูกพรากไปจากอ้อมกอดเพราะใคร เสียงเด็กหญิงสะอื้นเบาๆก้องอยู่ในห้อง มือเล็กกำชายเสื้อของมหาเศรษฐีแน่น เธอซุกหน้าลงกับอกของแม่ราวกับขอที่พึ่งสุดท้าย ความเงียบหนาหนักปกคลุมไปทั่ว จนแม่บ้านค่อยๆเงยหน้าขึ้น แววตานั้นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความรู้สึกผิด ริมฝีปากสั่นเครือก่อนจะเปล่งคำพูดออกมา คุณผู้หญิง เรื่องทั้งหมด มันไม่ใช่อุบัติเหตุ หัวใจมหาเศรษฐีเหมือนหยุดเต้น เธอหันขวับไปจ้องสามีอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นคือใบหน้าซีดเผือด และแววตาตื่นตระหนกสุดขีด เหมือนคนที่ความลับกำลังถูกฉีกกระชากออกมาตรงหน้า เสียงฝีเท้าในโถงด้านล่างเริ่มดังขึ้น คนในบ้านทยอยมามุงดู ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และมันอาจเปลี่ยนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อมาตลอดทั้งชีวิต แม่บ้านยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ริมฝีปากเธอสั่นไหวมือกำชายผ้ากันเปื้อนแน่น ดวงตาหลบเลี่ยงสายตาคมกริบของมหาเศรษฐี บรรยากาศในห้องตึงเครียดจนแทบไม่มีใครหายใจออก พูดมา เสียงมหาเศรษฐีดังต่ำชัดเจนและหนักแน่น ความจริงทั้งหมด พูดออกมาเดี๋ยวนี้ แม่บ้านสูดหายใจลึก น้ำตาคลอจนดวงตาแดงก่ำ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เสียงแหบพร่าหลุดออกมาเหมือนถูกบีบคอ คืนที่คุณผู้หญิงคิดว่าลูกสาวหายไปเพราะอุบัติเหตุ ความจริงคือ ทันใดนั้นชายผู้เป็นสามีรีบก้าวพรวดเข้ามา เสียงเข้มตวาดดังสนั่น พอได้แล้ว เธอไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น เสียงตะคอกนั้นทำให้เด็กหญิงสะดุ้งเฮือก เธอกอดแม่แน่นขึ้นน้ำตาไหลพราก มหาเศรษฐีหันไปมองสามีด้วยแววตาโกรธแค้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกจากอก คุณกำลังปิดบังฉันอยู่ใช่ไหม เสียงเธอสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด ลูกของฉันหายไปเพราะคุณ ชายคนนั้นหน้าซีด เหงื่อไหลซึมทั่วขมับ ดวงตาวอกแวกไปมา แต่ก็ยังฝืนพูดเสียงแข็ง ฉันทำไปเพื่อปกป้องครอบครัวนี้ เธอไม่เข้าใจหรอก คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบกลางอกมหาเศรษฐี ขาเธอแทบหมดแรง มือสั่นระริกจนแทบปล่อยลูกสาวหลุดออกไป เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น น้ำตาเปื้อนแก้ม เสียงเล็กถามด้วยความสับสน ปกป้องอะไรคะ หนูผิดอะไรทำไมต้องพรากหนูออกไป คำถามนั้นก้องสะท้อนอยู่ในใจทุกคน ห้องทั้งห้องเงียบงัน จนแม่บ้านที่ยังยืนอยู่ทนไม่ไหว เสียงเธอพรั่งพรูออกมาด้วยความเจ็บปวด คุณผู้หญิง ความจริงคือคุณผู้ชายเป็นคนสั่งให้ฉันพาเด็กออกไปเอง เพราะเขากลัวความลับบางอย่างถูกเปิดเผย เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าแตกกลางใจ มหาเศรษฐีหันขวับไปจ้องสามี ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยแรงแค้น คุณทำไปได้ยังไง ชายคนนั้นก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาหวาดหวั่นแต่ยังพยายามแข็งกร้าว เสียงเขาแผ่วลงเหมือนยอมรับโดยไม่เต็มใจ ถ้าเด็กคนนั้นโตขึ้น ความจริงทั้งหมดจะทำลายตระกูลเรา ฉันไม่อาจเสี่ยงได้ มหาเศรษฐีตัวสั่นสะท้าน น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอโอบกอดลูกสาวแน่นจนเหมือนจะละลายไปกับร่างเล็ก หัวใจแตกสลายเพราะถูกคนที่ไว้ใจที่สุดหักหลัง แต่ในขณะเดียวกัน เปลวเพลิงแห่งความโกรธและความรักก็กำลังลุกโชน เธอรู้แล้วว่าต่อจากนี้ไม่มีวันถอยหลังอีก ความจริงต้องถูกเปิดโปงทั้งหมด ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร มหาเศรษฐีหญิงยืนตัวแข็งทื่อ เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนอยู่ในหูจนแทบไม่ได้ยินสิ่งอื่น คำพูดของสามีดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความจริงทั้งหมดจะทำลายตระกูลเรา เธอกัดฟันแน่นดวงตาสั่นสะท้อนด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ มือเธอจับบ่าลูกสาวไว้แน่นเหมือนจะปกป้องด้วยชีวิต ตระกูลงั้นหรือ แล้วลูกของฉันไม่ใช่เลือดเนื้อของเราอย่างนั้นหรือ ชายคนนั้นก้มหน้าลงชั่วครู่ เงาของเขายาวทอดไปบนพื้นหินอ่อนสีขาว แสงโคมระย้าเหนือหัวส่องลงมา เผยให้เห็นเหงื่อที่ไหลอาบขมับ และมือที่กำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความลังเลและความกลัว เธอไม่รู้หรอกว่าลูกคนนั้นมาจากที่ไหน มหาเศรษฐีชะงักงัน ร่างกายเธอสั่นไหวราวกับถูกลมหนาวพัดแรง หมายความว่าอะไร อธิบายให้ชัดเจนเดี๋ยวนี้ แม่บ้านที่ยืนอยู่ใกล้ประตูตัวสั่นเทิม น้ำตาไหลออกมาไม่ขาดสาย เสียงเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน คุณผู้หญิง ตอนที่คุณตั้งครรภ์ความจริงแล้ว เด็กคนนี้ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูอย่างปกติ มหาเศรษฐีหันไปมองทันที หัวใจเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินหนัก พูดออกมา ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่มีวันปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป แม่บ้านสะอื้น เธอยกมือขึ้นปิดหน้าเหมือนละอาย คืนที่คุณคลอด มีบางอย่างผิดปกติ คุณผู้ชายบอกว่าเด็กที่เกิดมาจะไม่สามารถเป็นทายาทตระกูลได้ เพราะความลับของสายเลือด มหาเศรษฐีเบิกตากว้าง เสียงเธอแทบขาดหายไปกับลมหายใจ สายเลือด อะไรกัน ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงทุ้มต่ำสั่นสะท้าน เพราะลูกคนนั้นไม่ได้เป็นทายาทโดยสายเลือดของฉัน คำพูดนั้นเหมือนมีดเล่มใหญ่แทงทะลุหัวใจ มหาเศรษฐีแทบทรุดลงกับพื้น เธอหันไปกอดลูกสาวแน่นน้ำตาไหลพราก หัวใจถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ในความสับสนเด็กหญิงกลับยิ่งร้องไห้หนัก เสียงเล็กสั่นสะท้าน ถ้าเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนู แล้วพ่อของหนูคือใครกันแน่ บรรยากาศในห้องขมุกขมัวเหมือนถูกบดบังด้วยเมฆดำ ความจริงอันโหดร้ายเริ่มเปิดเผยทีละชั้น และมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การหายตัวไป แต่ลึกลงไปถึงรากเหง้าของชีวิตเด็กคนนี้ มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้น น้ำตาเปื้อนแก้มแต่แววตาแข็งกร้าว ใครก็ตามที่คิดจะทำร้ายลูกฉัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรฉันจะไม่ยอมให้อภัย เธอจ้องสามีตรงๆ ดวงตาของทั้งสองประสานกันราวกับเปลวไฟที่พร้อมเผาผลาญทุกสิ่ง ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดัน ก่อนที่ความลับที่เหลือจะถูกฉีกเปิดออกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในห้องโถงใหญ่ความเงียบยังคงกดทับเหมือนอากาศหยุดไหลเวียน มหาเศรษฐีหญิงยืนกอดลูกสาวไว้แน่น หัวใจเธอเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและความรักที่พุ่งพล่าน เสียงสามีดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและยอมจำนน ฉันทำทุกอย่างเพราะกลัว กลัวว่าสายเลือดที่ไม่ใช่ของฉันจะถูกยกขึ้นเป็นทายาท กลัวว่าตระกูลของเราจะล่มสลายเพราะความจริงนี้ มหาเศรษฐีหายใจแรง ดวงตาของเธอแข็งกร้าวขึ้น แต่สิ่งที่คุณทำ มันไม่ใช่การปกป้องครอบครัว มันคือการพรากแม่ออกจากลูก พรากเด็กคนหนึ่งไปเผชิญความโหดร้ายบนท้องถนน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่กลับเปล่งประกายเข้มแข็ง หนูไม่สนใจว่าใครคือพ่อแท้ๆของหนู เพราะตอนนี้หนูมีแม่แล้ว และแค่นั้นก็เพียงพอ คำพูดสั้นๆนั้นเหมือนแสงสว่างที่เจาะทะลุความมืด มหาเศรษฐีโอบกอดลูกแน่นน้ำตาแห่งความปิติไหลออกมาอีกครั้ง เธอรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่หายไปนานแสนนาน ได้กลับคืนมาในอ้อมกอดนี้ เธอหันไปมองสามีเป็นครั้งสุดท้าย สายตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง จากนี้ไป ชีวิตของฉันจะอยู่เพื่อปกป้องลูกเท่านั้น คุณไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง สามียืนนิ่งเหมือนถูกตัดสินโดยความจริงที่ตนไม่อาจแก้ไข แม่บ้านก้มหน้าร้องไห้ ส่วนเด็กหญิงก็ซุกอยู่ในอ้อมกอดแม่อย่างอบอุ่น แสงไฟจากโคมระย้าเหนือหัวส่องกระทบหยดน้ำตา สะท้อนประกายวาวเหมือนเพชร ไม่ใช่เพราะความร่ำรวยไม่ใช่เพราะตระกูล แต่เพราะความรักของแม่และลูกที่กลับมาพบกันอีกครั้ง เรื่องราวที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความลับมืด ได้จบลงด้วยคำมั่นสัญญาในใจของแม่ เธอจะไม่ยอมให้ใครพรากลูกสาวไปอีก และจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจถูกทำลาย